สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเลิศประเสริฐศรี
อุ๊ยพี่อะไร
ช่องดีเลิศประเสริฐศรี
สวัสดีค่ะ
ต่อดิต่อด้วยต่อด้วยดิ
ลำเพลิน Official นี
อ๋อ่
ดีใจด้วยนะคะ congratulations
เออ <laughs> รู้ได้ไง
อ้าว ก็เห็นไงเหมือนมีคนแชร์มาใน Facebook นี่มั้ง
อ๋อเหรอมีคนแชร์เหรอเออ
เออเออ ใครแชร์ไม่รู้เห็นแบบแบบ
เออถือว่าเป็นข่าวดีไหม
ฮะ
ถือว่าเป็นข่าวดีปะ
ก็ค่ะดีนะ
เออ
ก็จะแบบเออ
ทำอะไรจะได้ถูกกฎหมายใช่ไหมเอ่
ใช
อถูกกฎหมายด้วย <laughs> นี่นะฮะ
ตอนนี้กำลังตั้งกล้องไลฟ์สดคืนนี้
ใช่ต่อไปแล้วก็ถ่ายแบบดุดันเลยตอนนี้
เออ ถ่ายไปเลย
ถ่ายดุดันปกติก็ถ่ายแบบ soft soft
ซอฟ
soft soft อืมผู้บริหารว่าจัดเต็มเลยครับว่ะได้เดี๋ยวผมจัดให้ เดี๋ยวมีเวลาทำแบบกราฟิกกระจาย แต่พอทำเสร็จปุ๊บขี้เกียจ
เกลียดตัดต่อ ลงเรียวๆเหมือน
เออลงเรียวๆเลยแต่ว่าเดี๋ยว ของพี่มันจะต้องมีอะไรแบบลูกเล่นอะไรสักหน่อยมันจะได้แปลกๆกับเขา นะครับ นี่นะฮะเออ วันนี้วันที่อะไรอ่ะ
วันที่
วันที่อะไร
แปดค่ะ
วันนี้วันที่แปดเหรอ
เออ
เฮ้ย พี่เห็นคลิปนึงอ่ะ
อะไร อ๋อ
มันจะมีคนมาไหมวันเนี้ย
มาดูสิ พี่ก็ดูสิ
เหรอ
ดูแค่เสือ
อ๋อเดี๋ยวถามแม่แม่เขาหน่อย
เออ
แม่สวัสดีครับอยู่แถวไหนกันครับเนี่ย
อยู่บ้านนี้แหละค่ะ
อยู่บ้านนี่เนี่ยเอ้า
ค่ะ บ้านหัวดอนค่ะมาปลูก
อยู่ใกล้ๆแค่นี้
ค่ะ
เอามา มากันด้วยเหรอวันนี้
มาค่ะ
มาปูแตะเที่ยงละจ้าเที่ยงมาเบิ่งสารย่านมันืเสียค่ะ
อ ม โอ้เท้าเท้ามาด้วยวันนี้อยู่แค่หัวกระไดก็มา
ค่ะ
confirm ว่ามา
ค่ะ
โอ้ยนี่นะฮะ
ก็ชอบบุ๋งอิงเนาะ
โอ้ชอบผู้หญิงด้วยแล้วแม่เหรอชอบไหม ชอบใครวันนี้
ชอบอยู่ค่ะ
เออชอบ
ชอบชอบอุ้งอิงกับโจ้เลยค่ะ
โอ้ยเนี่ยอยู่
มาไกลบ้านบ่เบิ่งกับบ่ได้ค่ะคันไกลมันก็บ่มีรถไปค่ะ
เออใกล้บ้านยังไงก็ต้องมาเนาะ
ใกล้บ้านจังไดก็ต้องมาค่ะบ่นอนบ่นอนฟังแท้
เออ
ไม่ตก
เนาะก็เห็นได้
มันจะตกไหม
เห็นได้ข่าวว่าวันที่แปดนี่ได้ข่าวว่าอะไรว่าเขาโอ๊ยมันไม่ใช่เนาะโอ๊ยไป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 
ไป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 
<laughs> ปล่อยไปปล่อยไปปล่อยไป อุ้ยของแท้แน่นอนเนาะเนี่ย ของแท้แน่นอนไหม
โอเคแน่นอนค่ะ
เออ
ทำไมมันขาตั้งกล้องหนูเอียงเอียง
มีใครบ้างล่ะจะเสียสิทธิ์
ใช่ใช่เนาะ
ผู้เพิ่นรักษาดีอยู่จ้ามนต์มือมนต์มือนี่
เอานั่นเองของเราเราก็ไปนั่งกับเรา
อืม
คอยตีตีตัวนอน
นี่ อ่ะไปคุยกับแม่กลุ่มนี้หน่อย แม่สวัสดีครับ แม่สวัสดีครับ
แต่อยู่นานแล้ว
อยู่มานานแล้ว
สวัสดีครับขออนุญาตหน่อยนะครับโอ้ยอันนี้มาจากไหนกันครับเนี่ยมาจาก
นี่มาจาก
อยู่บ้านนี่เนี่ยเป็นยังไง
นี่มาจากบางนา
อุ้ยมาเป็นบางนามาตั้งแต่วันไหนครับเนี่ย
มาตั้งแต่วันไหนเมื่อวาน
เมื่อวานแล้วค่ะ
มาแต่เมื่อวาน
ค่ะ
มาตัดลูกนิมิตไง
มาตามมามาตัดลูกนิมิต
อ๋อ
นะ
ค่ะ มางานตัดลูกนิมิตนะคะ
มาตัด มาตัดลูกนิมิตไง
อยู่บางนาเป็นคนที่นี่
ไม่ใช่
เอานี่มาทำบุญ
เพื่อนบ้าน มาทำบุญ
มา
อันนี้
เพื่อนบ้าน
ทำบุญโดยเฉพาะ
เป็นคนที่นี่ค่ะ
ชวนกัน
อืม
ชวนมาตัดลูกนิมิตไง
เป็นคนอยู่นี่ว่าเบ้าเล่าได้
วาวลาวได้
แม่
ทำไมวัดนี้เขาจัดแค่สองวันปกติก็เจ็ดวันแปดวันเก้าวันเลย
ใช่ใช่ที่อื่นเขาตัดเก้าวันสิบวันนะ
ทำไม เก้าวันวันนี้ผมก็ดูไปเอ้า
ทำไมวะน้อย
งานปิดทองทำไมมีสองวัน
ว่าเขาติเปลือง
ไม่ยิ่งนาน
อืม
เขาสิเบิด
วัน ยิ่งนานวันก็ได้เงินเยอะ
เขาจะเอาเงินพัฒนาช่างเอาเถอะ
ไม่ใช่ ยิ่งนานวันยิ่งได้เงินเยอะนะ
อืม
ฝั่งลูกนิมิตน่ะ
ผมก็อ่านไปเอ้างานปิดทองทำไมมีสองวันวะ
ธรรมดาอย่างน้อยถ้าในแถวย่านรถเจ็ด
แปดเจ็ดวัน
เขา
วันสิบ
เก้าวัน
ไม่เขาจัดตั้งแต่วันที่หกแล้วค่ะหกเจ็ดแปดแล้วก็มา
วัน
ใช่
แต่ยังไงก็น้อยเนาะ
ใช่ใช่มันก็แล้วแต่วัดเนาะอืม
ไม่ที่ทางทางโน้นน่ะแบบวันนี้ใครเป็นเจ้าภาพก็รับไปเลย
ใช่
คนนี้เป็นวันคนนี้เป็นเจ้าภาพก็รับไปเลยทางวัดไม่เกี่ยว
แล้วก็ แล้วทำรายรับรายจ่ายให้เห็นชัดเจน
อ่า
ส่วนใหญ่ก็ได้
เนี่ยทำเขามีคนเข้ามาบริจาคเลี้ยง
อืมอืม
ข้าวบางทีเป็นกระสอบเลยนะ
ใช่
มาหุงให้เนี่ยแล้วก็
ใช่ใช่ใช่
น้ำยาอะไรอย่างเงี้ยโอ้โห
อืมแล้ว
เคยทำมาไง
งานประจำปีวัดใหญ่ๆก็เจ็ดวันแปดวัน
เนี่ยขนลุกเลยพูด ใช่
งานประจำปีนะ
เขามีเจ้าภาพ
ใช่ไม่ใช่ภาพ
ตำบลนี้ตำบลนี้เขารับไป
อืม
อ่า
แต่
อ๋ออันนี้อันนี้การันตีเนาะแม่มาจากบางนาแล้วก็แม่ก็มาจากกรุงเทพบ้านอยู่นี่นะเดินทางไกลมาก็คือมา
สะดวก
สะดวกก็มาดูหมอลำด้วยสอดแจ้งไหม
ไม่ไอ้ ตั้งใจที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงที่เป็นสิ่งที่ดึงดูดอันดับหนึ่ง
ไม่เคยเห็นเกิดมา เนี่ย เกิดมาไม่
อ๋อ
อ่า
เคยเห็นไม่เคยดู
เนี่ยเขาไม่เคยเห็นก็เลยพามาแต่อยากเราเนี่ย
อ๋อ ระวังนะแม่ต้องระวังนะ
ติดตาม
ระวังอะไรระวังอะไร
ระวังนะ
อะไรอ่ะ
แม่ต้องระวังดีๆนะ
ตีกันเหรอ
แต่
เปล่า ระวังจะติดใจนะ
อ๋อ ก็ยังไม่เคยก็ถึงอยากดู
<laughs> ก็ใช่ไงระวังติดติดใจนะแล้ว
เคยดูแต่ลิเกดูแต่ดนตรี
ถ้าแม่ ลิเกดูชอบดูคณะอะไร
ก็อะไรอะไอ้หล่อๆอะ
สอนรามน้ำเพชร
สลาม
เอออยุธยาสอนราม
เออตอนนี้สลามก็กำลังดังนะดังเอา
เอามาดังมานานแล้ว
เขาดังมาแล้วแล้วก็ดังตอนนี้ดังผู้แตกเพราะไอ้ดำดง
เพราะว่าไอ้นั่นมันไอ้นั่นมัน drop ไปหน่อยไงอะไรที่กระทงหลงทางอ่ะ
อ๋อชายา
ได้ใช่ไอ้นั่นก็อ่างทอง
ชายา ชายาเขาอยู่ตัวแล้วเขามีละครมีพิธีกรอะไรหลายอย่างเนาะ
ใช่มันมาละครนะ เพราะ
นี่แล้ว
น่ะจะดูแต่แบบนั้นไงทางบ้านน่ะ
ผมก็อยู่กรุงเทพเหมือนกันผมก็
นะนี่ไม่เคยเนี่ย
ผม
อยู่แถวไหนคะ
ครั้งแรกในชีวิตนะเนี่ย
ผมอยู่พัฒนาการ
เจ๊ตื้ออยู่แถวไหนคะ
พัฒนาการ
พนักงานอะไร
อ๋อ
เออ
อ่าแต่ก่อนเป็น
อันนี้อยู่พัฒนาการ
ป้าสี่สี่
ผมห้า ผมเป็นครูเตรียมสาวพัฒนาการในลาออกแล้ว
อ๋อ
เออ
แล้วอยู่คอนโดอยู่ที่สามสิบสองอยู่แถวเกษมบัณฑิต
อ๋อ
อืม
ป้าอยู่สี่สี่
เออแล้วก็พอดีมาอยู่กับวงหมอลำนี่แหละอยู่กรุงเทพอยู่ดีๆแหละไปดูหมอลำเปิดวิกไง
เหรอ
วงหมอลำเหรอเหรอ
ไม่เคย
ไปดูหมอลำเปิดวิกกรุงเทพแล้วก็ติดหมอลำเลยตอนเนี้ย
นี่เกิดมานี่ครั้งแรกเนี่ยถึงอยากตั้งใจดู
เออ นั่นไงผมถึงบอกให้ระวังดีๆไง
รอบห้าสิบปีที่ป้าดู
เออ
อันนี้เราเราดูตั้งแต่
ป้าไม่เคยดู
ไม่เคยดู
ดั้งเดิมตั้งแต่แบบ
เออ
อันนี้มาแล้วไง
นี่
หน่อย
ประเพณีของเราอีสานจะ
อืม
อ่า
คือหมอลำประเพณีนี้ค่ะ
ใช่ใช่มันแล้วก็ต้องสอดแจ้งเท่านั้น
อ่า
มอดแจ้งเลยละมือเนี่ย
อ่า
อ้าว
นอนคักเลยละมือเนี่ย
ของเรามันลิเก
ใช่ลิ
ดนตรี
ลิเกก็ตีหนึ่งตีสอง
ใช่
อืม
ดนตรีดนตรีก็ตีหนึ่งตีสอง
อันนี้ฮอดแจ้งจ้างปังอ่ะ
นี่เขาบอกแจ้งเลยนะ
อืม แจ้งครับแจ้ง
แจ้ง
นี่เดี๋ยวจะยังไงไงก็
แจ้งครับ
เขาไหวเหรอ
ต้องทน ไม่แต่ละคนเพราะเราไม่เคยเห็น
ลองดูครับ ลองดู
พี่พี่ไพนอนตรงนี้เลยเดี๋ยวดูดู
อืมเนี่ยตรงนี้กำลังพอดีนะ ตรงเนี้ย
ค่ะพอดีค่ะใกล้ไม่ได้เลย
อุ้ยลำโพงนะ ดังนะ บอกไปก่อนนะ
ดังค่ะลำโพง
เนี่ยนะ
ลืมหาอะไรมาอุดหูอ่ะ
ใช่ ถ้าถ้าไม่ชินเนาะ
อ่า
ค่ะแต่ตรงนี้เราพอดีแล้วค่ะ
แนะนำ ใช่ แต่ว่าลำโพงจะสาดดังมากเลย ใช่ใช่ อันนี้ผมพูดจริง
หรือจะย้าย
ๆนะ นี่ตรงกลางๆเนี่ย
ไม่ไม่ย้ายค่ะ
ไม่ใช่อันจริงๆนะลำโพงดังมากๆเลยนะ
ไหนแล้วเนี่ย
ลองลองดูตอน sound check อะ
อืม
เอาย้าย
ไม่ใช่คนไม่เคยไง
ไม่เคยไม่เคย
อืมไม่เคยแต่มัน
ไม่เคยเดี๋ยว เดี๋ยวจะตุ๊บตุ๊บตุ๊บเนาะ
มันดังนี่บอกเขาแล้วว่าลำโพงมันดังมากนะ บอกเขาแล้วนี่เขายังไม่เปิดเฉยๆนะเนี่ย
ใช่ถ้าเป็นไปได้เนี่ย หน้าตรงนั้นก็ว่างงั้นน่ะ
แล้วมีเสือมาอีกนี่
หน้าตรงกลางตรงนั้นน่ะ มัน ใช่ มันก็กลางๆอยู่นะตรงนั้นน่ะโล่งๆนั่นน่ะ อันนี้บอกอันนี้แล้วแต่เนาะ
อ่า
เออ
แต่มันตุ๊บตุ๊บตุ๊บเลยน่ะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปดูที่
พี่ไปตรงนี้แหละมัน
ตรงไหนว่าง
นั่นน่ะตรงนั้นน่ะน่ะ
โล่ง
ตรงกลางพอดี
โล่งกว่านะหนูว่าใกล้ๆหน่อย
ดำตึ๊บตึ๊บตึ๊บเลยนะ
อืม
แล้วแล้วแต่เนาะ
โรคหัวใจเราก็อยู่ข้างนอก
ใช่
นั่นโรคหัวใจก็นั่นแหละ แนะนำให้อยู่ตรงกลาง
เดี๋ยวเดี๋ยวมีเสือมาอีกผืนนึงนนอ่า
ไม่ใช่เดี๋ยวตอน sound check เดี๋ยวลองดู
อ่า
sound check แต่ว่ากลัว sound check แล้วเสื่อจะเต็ม
เออไม่อยากเห็น
<laughs> เออเดี๋ยวรอดูเนาะ
ไม่แต่เรารู้บอกเขาแล้วว่าลำโพงนี้จะดัง
ใกล้ๆหน่อย
ใช
มากเพ่ ราะเราดูประจำไงเรารู้
ผมผมนอนอยู่รีสอร์ทประมาณสิบกิโลน่ะ ดังไปถึงนั่นเลยนะ
ใช่
เออต่างจังหวัดมันไม่ใช่ในกรุงเทพไงครับ ถ้ากรุงเทพนี่โดนล่องเรียนเลย
อืม แต่นี่มันก็จะเพราะเพราะว่าถ้าลำโพงเขาไม่ดังมัน
ดังมาก ลิเกก็พอประมาณใช่ไหมครับแต่แต่นี่แบบกระหน่ำเลยครับ
ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวถึงอยาก
กระหน่ำ
นี่เขาจะเทสแล้วยังเนี่ย
โชว์ไง
อ่า ประมาณสักทุ่มครึ่งครับ
อ๋อ
เขาเล่นเขาออกตั้งสามทุ่มเห็นเห็นคนนั้นเขาบอก
ทุ่มครึ่ง ใช่ครับ
วันนี้เขาเล่นสองทุ่มครึ่งมั้งเห็นป่ะ
ใช่ อ่าสามทุ่มครับแต่เดี๋ยวมี sound check sound อะไรก็เดี๋ยวรอดูกันเนาะ
เออ
sound check ก็สนุกตัวหญิงก็ออกตอน
แต่เขาเทสอยู่แล้ว
sound check อันนี้ก็เป็นเครื่องการันตีเนาะหมอรำคุณภาพเนาะ
ค่ะ น่ารักมากค่ะ
ไกลแค่ไหนใกล้แค่ไหน เอฟ ซี ก็มาเป็นหมอลำคุณภาพเนาะเพราะว่ามันมีกระแสกระแสหนึ่งเนาะแต่เราไม่พูดถึงแล้วเนาะ
ค่ะ มาหมดเลย ค่ะ เป็นกระแสที่ดีๆ มาได้อันนี้ไม่ไม่ฟังกระแสไหนมีฟังมีแต่รับกระแสที่ดีๆทั้งนั้นเลยค่ะได้ฟังแต่แบบ
ใช่ ใช่ใช่ ได้ครับ
คือชอบเพราะเราติดตามทุก
พี่จะไปตรงโน้นก่อน
ทุก YouTube
อ่ะ
อ่
หมดเลย
เอาไงก็ได้
อ่า
นะ
าโอเคครับ
วันนี้
อันนี้ฝาก
ขอบคุณค่ะ
ฝากช่องดีเลิศประเสริฐศรีลำเพลิน Official นะฮะ
อ่า
อ่านะฮะโอเคขอบคุณมากนะครับครับ
ค่ะขอบคุณค่ะยินดี
สวัสดีครับ
เมื่อกี้ก็เมื่อกี้ก็ย่าย่าอุ๋งอิง
ยินดีค่ะยินดีค่ะ
เออย่างอุ๋งอิง
เขาบอกย่าอุ๋งอิงชื่ออะไรนะอ่าเมื่อกี้อะไรไม่รู้
อะไรเขาบอกชื่อด้วย
อะไรไม่รู้
อืม
ยูทูบอะไรก็ไม่จำไม่ได้แล้ว
โอเคครับสวัสดีครับ
ไหนพี่ไพตรง